ขึ้นรถไปเรียนที่เตางอยนะคะเนาะ มีแต่ลูกๆหลานๆแม่ครูทั้งนั้นเลยแหละนะเต็มรถเลยทุกวันจะผ่านหน้าบ้าน รถคันนี้จะวิ่งผ่านหน้าบ้านทุกวัน
นี่นะคะ นี่นะคะก็วิ่งรับนักเรียนเนาะแม่เนาะ
วิ่งรับนักเรียนทุกวันจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ
ใน อ๋อ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เหรอคะแม่
ถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่นี่เสาร์อาทิตย์ถ้ามีเรียนพิเศษเด็กก็จะไปโดยมอเตอร์
อ
ไซค์นะคะเนี่ยนะมีแต่ลูกหลานทั้งนั้นเลยแหละนะ
ื ม อันนี้ไปถึงเต่างอยใช่ไหมคะ
เตางอยถึงสกลนะรถคันนี้
อ๋อถึงสกลเลย
เด็กจะลงเตางอยเด็กนักเรียนจะลงเตางอยปุ๊บ
อือฮึ
รถนี้ก็จะโดยสารถึงสกลทุกวันแล้วก็จะมีเด็กที่ไปเรียนเทคนิคหรืออะไร
อ
ก็รับ
ืม
ช่วงต่อไปอีกนะ
ค่ะ
แต่ที่เต็มรถนี่ก็คือเด็กเตางอยทั้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
เด็กเตางอยทั้งหมดเลยนะ
แล้วทีนี้ โอ้หนาวคงหนาวน่าดูเนาะแม่เนาะเวลาหน้าหนาวอ่ะ
โอ้ทุกวันแหละหนาวมากเขาตื่นแต่เช้าเขา
อืม อืม
นะ เด็กข้างบ้านมีอยู่3
แล้ว
คนที่ไปเรียนเตางอยเด็กข้างติดติดกันแล้วก็
แล้วเวลานั่งรถเนาะแม่เนาะ
เย็นมาก
นุ่งกระโปรงนุ่งเกงขาสั้นเนาะว่าโอ้โหแบบมันเย็นมากอ่ะ
เย็นเย็น จ้ะ แต่มันต้องสู้นะทุกวันนี้ถ้าไม่สู้ก็คง นะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตัวเองไม่คือไม่มีอะไรเลยอยู่เฉยๆก็ ทุกวันนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วต้อง
ต้องดิ้นรนนะ
อะไรต้องดิ้นรนด้วยตัวเองเนาะ
การศึกษานี่สำคัญที่สุดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
การศึกษานี่สำคัญที่สุดนะคะ
สำคัญมาก ต้องดิ้นรนเพื่ออนาคตของตัวเองนะ
เนาะ ใช่ใช่
ถึงจะลำบากยากเห็นยังไงก็ต้องสู้
อืม
เราจะอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้เราต้องดูมองดูโลกภายนอกว่าเขาทำอะไรกันมีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญ
ใช่ อือฮึแม่นแล้วเนาะ
นะเราต้องวิวัฒนาการตัวเองให้
ใช่
เจริญก้าวหน้าเท่าเทียมเพื่อนๆโอ้ยโลกออนไลน์มันเยอะมัน
ยิ่งทุกวันนี้มันโลกออนไลน์เนาะแม่เนาะ ค่ะอืม
เราต้องทันต่อเหตุการณ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันอย่างแม่ครูแต่ก่อนเนี่ยนั่งเฉยนอนเฉยอยู่บ้านโอ้ย
อืม
ตอนที่ยังไม่ได้เลี้ยงหลานนะ
ค่ะ
นั่งตีพุงอยู่โอ้ยวันนี้ฉันทำอะไรโน่ฉันจะกินอะไรโน่คิดแค่นี้
สบาย
ไม่ได้
ไม่คิดว่าจะได้มาทำ YouTube ใช่ไหมคะแม่ครู
ไม่ตอนนั้นเฉยเขาบอกว่า
อืม
ทำไมแม่ครูไม่มาทำยูทูบไม่
อือฮึ
ฉันไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ฉันไม่ขยันพอเห็นเขาพูดแล้วโอ้ยเหนื่อยแทนเขาแต่ทำไมเขาถึงมีความสามารถพูดได้จนคนทั่วโลกนะมัน
อือฮึ อือฮึ ยอมรับ
มายอมรับว่าอาชีพยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องอาศัยความขยัน
อืม อือฮึ
ความอดทน
ค่ะ
ต้องดิ้นรน
อืม ค่ะ
เพื่อจะหาอะไรนะเพื่อจะสร้างรายได้ให้กับตัวเองนี่
อืม
แม่ครูก็ยอมรับเขาแล้วทีนี้ต่อมาไม่นานอีกไม่นานปีกว่าไม่ใช่ไม่นานนะปีกว่านะ
อือฮึ อือฮึ
ที่แม่ครูเนี่ย ต้อง มาอยู่ในจุดนี้กับเขาอย่างนั้น
อืมอ่ะ
แม่ครูขอฝาก
อืมเดี๋ยวหนูจะขอถามแม่ครูเนาะ
FC นะ ว่า
แรงบันดาลใจที่ตัดสินใจมาเป็นยูทูบเบอร์นี่เพราะอะไรคะแม่ครู
แรงบันดาลใจเหรอ
ใช่ค่ะ
มาดูเขาทำทีแรกก็รู้สึกว่าโอ้เรา คงจะเป็นไปไม่ได้ impossible จริงๆว่าโอ้
อือฮึ
ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดนะทำไมเขาถึงขยันดูไปเหมือนกับเขาโอ้ ทำไมเนาะถามว่า why
อือฮึ อืม Why ทำไมค่ะ
why ทำไม เขามามีคำตอบว่า because
อืมอืมเพราะว่า
อาจจะเป็น
อา
การสร้างรายได้
อืม
หารายได้ให้กับตัวเอง
ค่ะ
แล้วเราก็คนเหมือนกันนะ
ค่ะ
เราต้องคิดถึงจุดนี้ว่า รายได้ของเราจริงอยู่ถึงแม้จะเป็นครูเกษียณก็ตามเนาะแต่เงินรายได้ที่ได้จากการเกษียณมันก็ว่ามีไหมมีแต่ว่ามันไม่เพียงพอเนาะ
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะอือฮึ
ค่าใช้จ่ายในบ้านก็
อือฮึ
มากมายเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็
อือฮึ
พูดจริงๆนะไม่แบบไม่อายเลยแหละ
ค่ะ
กู้การกู้เงินมันเป็นลูกโซ่กู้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 
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
จนนับไม่ถ้วนเนาะ
อืม อืม
นับไม่ถ้วนแล้วว่าเรากู้เงินมาแล้วเราต้องใช้หนี้ใช่ไหมเราก็ กู้ไปเขาก็หักไป
ค่ะ
เหลือบางทีก็ติดลบบางทีก็เหลือนิดๆหน่อยๆเนาะก็
อือฮึค่ะๆเข้าใจค่ะ
กู้ภายในไม่พอนู่นนอกระบบก็ยังมีอีกกู้ไปเรื่อยๆนั่นแหละนั่นแหละจึงทำให้เรา
อือฮึ อืม อือฮึ อื ม
ถ้าเราจะอยู่แค่เดิมๆถ้าเราจะมาอยู่ในแบบที่ว่า นิ่งเฉยไม่ได้เห็นเขา กระตือรือร้นเราก็มาคิด
อืม
เอ๊ะเราจะทำดีไหมเนาะคนนั้นก็ชวนคนนี้ก็ชวนชวนแล้วชวนอีกไม่ยัง
อืม อืม
ไม่พร้อม
ค่ะ
แม่ครูก็พูดไม่เป็นได้สอนเด็กเราสอนได้แต่ว่าจะมาพูด โอ้ยอะไรเนาะเราจะเอาเรื่องอะไรมาพูดเราเอาอะไรมาคุยทำไมคุยได้ทั้งวี่ทั้งวัน
อือฮึ อืม
ตื่นเช้ามาเห็นเขาเอ๊ะหน้าบ้านลุงพล เขามีพรสวรรค์ในด้านนี้เขาก็ทำไปก่อนเนาะ
อืม ค่ะอืม
แม่ครูก็ยังไม่คิดอะไรเนาะตอนนั้นนะ
อืม
ก็ ปีกว่า
อือฮึ
ปีกว่าละ ตอนนั้นต้นเดือนพฤษภาเขาบอกว่าแม่ครูทำยูทูบด้วยกันไม่จะเปิดให้ไม่ทำแต่พออยู่มาปีกว่าปีกับเกือบจะ2
อืม
ปีปีกับ 8-9 เดือน
ค่ะ อืม
มี แรงบันดาลใจอะไรมูนะอยู่ไม่อยู่แม่ครูก็นอนอยู่ที่บ้าน
ค่ะ อืม
ประมาณเที่ยงเที่ยงก็มีอัศวินม้าขาว <laughs> มีอัศวินม้าขาวมาถึงบ้านมาที่บ้าน
อืม อืม อือฮึ ค่ะ
โดยที่แม่ครูงง
อืม
คล้ายๆกับว่าเขาเป็นผู้มีความสามารถเนาะเขาผู้มีความสามารถ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นคนบ้านเดียวกันกับแม่ครูเนาะเป็นคนจังหวัดเดียวกันมาถึง
อือฮึ
แม่ครูก็ตกใจ
อืม
เอ๊ะมายังไงเนาะลมอะไรพามาแม่ครูก็ทัก
อือฮึ
ท่านผู้นี้นะคะ
ค่ะ
ลมอะไรพามาถึงบ้านแม่ครูเนาะ
อืม
โอ้ลมแรงคิดถึงอะไร ก็ว่าไปเนาะเป็นการทักทายไป
อืม ค่ะ
กันเนาะระหว่างคนบ้านเดียวกัน
ค่ะ
ลมคิดถึงแม่ครู ทำอะไรแล้วก็นั่งเฉยๆนี่แหละก็อยู่แบบ
อืม
ขอบคุณมากนะคะคุณสมศรีเลือดทหารขอบคุณมากรักยิ้มชาแนลคนบางออนคุณสมศรีขอบ
อืม อา ค่ะก็ เป้าหมายที่แม่ครูทำแม่ครูคิดว่า จะสำเร็จไปถึงระดับไหนอะ
ระดับก็ยังพูดไม่ได้อีกยังให้คำตอบไม่ได้
อืม อือฮึ
ยังให้คำตอบไม่ได้ขอเป็น
ค่ะ
การบ้าน
อืมค่ะ
ขอเป็นการบ้านก่อนว่าจะไปถึงไหนแต่ก็จะพยายามที่สุดค่ะ
อืม อืมแล้ว
จะพยายามที่สุด
เราคิดไหมว่าตัวเองอะจะมาเป็นยูทูบเบอร์ที่อายุขนาดนี้ ค่ะเคยคิดบ้างคะไหมคะแม่เคยคิดบ้างไหมคะเคยคิดบ้างไหมว่าจะได้มาทำแบบยูทูบเบอร์ที่ตื่นเช้ามาแล้วถือกล้องมาอะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ
ไม่เคยคิด ไม่เคยคิด เมื่อก่อนครั้งก่อนๆก็ถือกล้องจริงอยู่นะ
ค่ะ
ตั้งแต่ประมาณ หลังจากที่มีเหตุการณ์นั้นๆผ่านมาแล้วได้2
ค่ะ
เดือน 3 เดือนก็มียูทูบเบอร์นะ
ค่ะ
ที่อยู่ต่างจังหวัดมาบ้านแม่ครูมาค้างที่บ้านแม่ครูหลายๆท่าน
อืม อืม
คนนั้นก็บอกให้ทำยูทูบแม่ผมจะเปิดให้คนนั้นก็บอก
อืม อืม
หลายๆท่านแต่ว่าโอ๊ยแม่ครู
ก็ยังไม่ตัดสินใจ
อ๋อใช่ตอนนั้นยังไม่ตัดสินใจ
อืม แล้ว แล้วตอนนี้แม่ในการที่แม่มาทำตรงนี้รู้สึกว่ามีความสุขไหม
คือ ทีนี้ก็เลย ส นุกมีเพื่อนเยอะแยะทั่วโลกเลยนะคะ
อา อือฮึ อืม
มีเพื่อนก็เริ่มกว้างออกไปแล้ว
อืม
นะ
มันเป็นผลดีเนาะแม่เนาะ
มันเป็นบุญเราไม่เหงาแล้วหนึ่งนะ
ใช่ อานี่นะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราความจำเราเดี๋ยวนี้นะรู้สึกว่า <laughs> มันจะเบลอๆ
อาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> มันจะลืมโน่นนี้นั่นนะ
แต่เราก็เหมือนเรียนกอไก่ใหม่เนาะแม่เนาะ
ใช่เราเพิ่งอยู่ชั้น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตอนนี้ยอม
<laughs>
<laughs> สตาร์ทนะ
สตาร์ตนะคะ
ใช่
นี่นะคะก็
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโอ้โหจะมายากเย็น
อือฮึ
ยากเรื่องอะไร
แต่ตอน คือ
ยากเรื่องการใช้เทคโนโลยี
โทรศัพท์อานี่นะคะ
ยากเรื่องการใช้โทรศัพท์ยากเรื่องการทำ อะไรการทำโอ้ยเริ่มต้นจาก
อืม
อะไรนะเขาถ่ายรูปทำคลิปทำคลิปอะไรไม่เคยรู้เรื่องคลิ
อืม ค่ะ
ปอะไรเนี่ย
ค่ะ
ต้องมาวิ่งมาหาน้องๆวิ่งมาหาลูกๆอยู่กกอกอยู่ทุกวี่ทุกวันวันละ3 รอบก็มีนะบางคน
อืม อืม
อายไหมก็อายอยู่แต่มันหน้าด้าน
<chuckles> แต่สนุกเนาะแม่เนาะ
คนนั้น
อา
เดี๋ยวมาตามคนนั้นทีตามคนนี้ว่าเป็นมีปัญหาแบบนี้โทรศัพท์เรามีปัญหาเดียวกัน